สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ดีใจจังที่ได้เจอกันอีกแล้ว แล้ววันนี้ทางช่องชื่อมงคลก็ยังคงคัดสรรชื่อที่ดีจากพจนานุกรมไทยมาฝากไว้ให้คุณเหมือนเดิมค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าคุณจะมีชื่อที่เขียนได้ถูกต้องและมีความหมายที่ถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็นคำถามจากทางบ้าน ถามมาว่าขอความหมายของอภิวัฒน์ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ชื่ออภิวัฒน์เป็นชื่อที่เพราะและมีความหมายที่ดีมากค่ะ ชื่ออภิวัฒน์สะกดด้วย ออ่าง พอสำเภา สระอี วอแหวน ไม้หันอากาศ ทอผู้เฒ่า นอหนู การัน ออกเสียงชัดๆว่า อภิวัฒน์ ซึ่งมาจากคำสองคำมารวมกันนะคะ คือคำว่าอภิ ที่แปลว่าคำประกอบหน้าศัพท์ที่มาจากบาลีและสันสกฤต มีความหมายว่า ยิ่ง วิเศษ เหนือ เช่น อภิรมย์ ซึ่งแปลว่า ยินดียิ่ง มารวมกับคำว่า วัฒนะ ที่แปลว่า ความเจริญ ความงอกงาม ซึ่งคุณก็สามารถนำคำแปลมารวมกันให้เป็นความหมายที่ถูกใจได้เลยค่ะ ชอบไหมคะ ชื่ออภิวัฒน์ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดส่งหัวใจและรอยยิ้มมาบอกเราบ้างนะคะ และถ้ามีคำถามอยากทราบชื่อไหนอีกก็ถามกันมาได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ